บัวสายเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะ มีลำต้นอยู่ใต้ดินเป็นหัวหรือเงา ลักษณะคล้ายหัวเผือก ในสมัยโบราณนานมา เทียบความลึกของแหล่งน้ำกับความยาวของก้านบัวนะคะ เพราะบัวเกิดจากตมที่อยู่ก้นบึ้งของแหล่งน้ำ เมื่อบัวโผล่ขึ้นมาจากก้นบึ้งก็จะโผล่พ้นน้ำ ก้านบัวจึงบอกความลึกของน้ำค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
บัวที่บอกความลึกของน้ำได้คือบัวสายนะคะ จะไม่เกี่ยวกับบัวชนิดอื่น เนื่องจากบัวมีหลายชนิดนะคะ บางชนิดก็ไม่สามารถนำมาบอกความลึกของแหล่งน้ำได้ค่ะ บัวสายคือบัวที่ให้สายบัวนำมาทำอาหาร บัวสายเป็นพืชล้มลุกอยู่ในน้ำนะคะ เงาฝังอยู่ใต้โคลนตม ก้านใบและก้านดอกเป็นสายยาว เชื่อมระหว่างเงาคือลำต้นใต้ดินนะคะ ขึ้นมาลอยอยู่เหนือผิวน้ำค่ะ หากเราเด็ดดอกบัวออกจากก้านดอก ก็จะมีเส้นใยบางๆ เชื่อมต่อระหว่างสองส่วนนะคะ เป็นแผ่นบางอ่อนๆ ดังสำนวนโบราณที่ว่า เด็ดบัวยังเหลือใย หมายถึงความสัมพันธ์ที่ขาดจากกันไปแล้ว แต่ยังมีความผูกพันทางใจอยู่นะคะ สายบัวเมื่อลอกเอาเปลือกออก ใช้เป็นผักนำมาทำอาหารได้นะคะสายบัวนับเป็นผักพื้นบ้านดั้งเดิมของชาวไทยค่ะ สายบัวที่บรรพบุรุษของเรานิยมนำมาบริโภคนะคะ จนตกทอดมาถึงเราก็คือบัวที่มีชื่อเรียกทั่วไปว่าบัวสายนั่นเองค่ะ ประโยชน์ด้านอื่นๆของบัวสายนะคะ นอกจากเรานำมาใช้เป็นผักไว้ทานอาหารแล้วนะคะ บัวสายยังปลูกเป็นไม้ประดับได้ดีอีกด้วยค่ะ เนื่องจากบัวสายมีหลายชนิดจึงมีหลายขนาดนะคะรูปร่างของใบและดอกแตกต่างกันไป โดยเฉพาะรูปทรงขนาดและสีของดอกมีมากมายค่ะ บัวสายเหมาะสำหรับปลูกในอ่างบัว หรือกระถางเคลือบขนาดใหญ่นะคะ ตั้งไว้บริเวณบ้านเป็นไม้ประดับที่ดียิ่งชนิดหนึ่ง ซึ่งดูแลรักษาไม่ยากค่ะ นอกจากสายบัวจะเป็นอาหารปากแล้วนะคะ ดอกบัวก็จะเป็นอาหารตาอาหารใจได้ด้วยนะคะ เมื่อเราทำงานเคร่งเครียดมานั่งมองดอกบัวในกระถางที่หน้าบ้าน ก็จะทำให้ผ่อนคลายหายเหนื่อยทีเดียวค่ะ ที่บ้านย่าย่าปลูกบัวไว้ในกระถางค่ะ จะใส่ปุ๋ยทุกๆ1เดือนค่ะ จะใช้ปุ๋ยเม็ดที่เขาขายทั่วไปนะคะ หากใส่ปุ๋ยเม็ดก็ใส่ลงไปในโคลนที่อยู่ในกระถางนะคะ หรือสลับกับปุ๋ยคอกย่าย่าจะใช้มูลวัวค่ะ ปุ๋ยคอกก็หว่านลงไปเลย เราก็จะมีดอกบัวไว้ชื่นชมตลอดทั้งปีเลยนะคะ จากประสบการณ์นะคะ บัวที่อยู่ในกระถางไม่ควรวางกลางแดด 100% ค่ะ ควรจะให้โดนแดดบ้างประมาณ 50% นะคะ หากโดนแดด 100% น้ำที่อยู่ในกระถางจะอุณหภูมิสูง และทำให้ใบบัว มีรอยไหม้นะคะ แต่หากบัวนั้นอยู่ในสระน้ำ ซึ่งอยู่กลางแดด 100% ใบบัวก็จะไม่ไหม้ค่ะ เพราะน้ำเยอะความร้อนของแสงอาทิตย์หรือแสงแดดนะคะ ไม่ได้ส่งผลต่ออุณหภูมิในน้ำตรงนั้นค่ะ บัวเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกก็คงจะรู้นะคะว่าปลูกง่าย ความสวยของเขาคุ้มค่ากับที่เรานำเขามาปลูกที่บริเวณบ้านค่ะ เพื่อนๆมีประสบการณ์อย่างไรเกี่ยวกับการปลูกบัว เล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย